โอ้เหตุงานอยู่เมืองกรุงเทพ เจ็บหัวใจคือคอยตอกน้ำ ยันหนุ่มครูบ้านดอน เอาเงินมาอ้อนมา อำขึ้นลำ
ลำมาได้ไงวะ
ใจ ปราณีเปลี่ยนแปลง
โอ้ยขนลุกขนลุก โอริโอมันเข้ามาได้ไงวะ ออกหรือยังครับออกหรือยังเปิดมาใหม่ดิ เอาวันนี้ไปไม่ได้มีงานใช่ไหมฮะ วันนี้ว่างใช่ไหม มันไปเลยเหรอครับ ไปแล้ว ตกใจเบิดว่าหันเอ้ยมันมาไหนเนี่ยวะ คนลุกอ่ะ ฮะ คนลุกครับ ปวดขี้ว่างันเนี่ย